เกาข่าวเอามัน
เก้าข่าวเอามัน
สวัสดีครับเกาอยู่สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยเดียนกระบัวตะเก่า
กราบสวัสดี ใช่ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการวาไรตี้ข่าวรูปแบบใหม่ครับเสิร์ฟความฮาเสิร์ฟความมันกันถึงหน้าบ้านกับเราสองคนในรายการเกาข่าวเอามัน
เกาข่าวเอามันยี่
นี่
ก็หลังจากชมรายการของคุณพ่อเอชยา
ครับผม
คุณผู้ชมก็มานั่งหัวเราะนะคะคุณผู้ชมคะฟันปลอมร่วงก็ไม่ต้องตกใจหัวเราะกันให้เต็มที่คราวนี้คุณผู้ชมจะได้มีความสุขไงคะ
ครับ ใช่ครับ 9:40 นะครับพบกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะอย่าช้าเลยไปดูกันที่ข่าวแรกอาจารย์ครับ
ค่ะ
เอาใจช่วยพี่ๆกู้ภัยหน่อยเขาไปช่วยหมาตัวหนึ่งไม่รู้ว่าน้องเนี่ยติดอยู่อย่างนี้มาแล้วกี่วันแล้วเราจะเรียกว่าโหลติดหัวหรือหัวติดโหลดีอาจารย์ไปดูคลิปนี้กันครับ นี่น้องหมาน้องหมาน้องหมาอาจารย์
อุ๊ย
ความซนหรือยังไงก็ไม่รู้ได้ โหลเข้ามาติดหัวหรือหัวเข้าไปติดโหลก็ไม่รู้
อ๋อเหรอไม่คงจะอยู่เฉยๆแหละ
นี่
หัวเข้าไปติดละเซ
นี่ฮะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่9ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองโทรศัพท์ไปหาพี่กู้ภัยบอกเฮ้ยไอ้หนุ่มช่วยกันหน่อย
อ๋อ เอาผ้าไปจับหมาออกมาตายแล้วเรียนว่านะคะมันคงจะแบบอยากจะมุดเข้าไปหาอะไรกินมันหิว
อ๋อ นั่นน่ะสิ
พอเอาหัวโผล่เข้าไปเสร็จมันเอาออกมาไม่ได้
นั่นน่ะสิจะเอามือดึงก็กระไร
โอ้ตาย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 นี่ดึงง่ายๆแสดงว่าโหลต้องเป็นโหลพลาสติก
นี่ โหลพลาสติกถูกต้องแล้วน่าสงสารที่ไหนอาจารย์คือตัวมันผอมผอมอ่ะ
ไม่รู้ติดอยู่กี่วันแล้วล่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะสิครับแล้วไม่มีเจ้าของนะถามไปถามมาเขาบอกมันเป็นหมาจร ไอ้ด้วยความหิวด้วยความซนน่ะ
ฉันไม่รู้นะว่าอีโหลนี่มันคือใส่อะไรนะเขาถึงได้มุดเข้าไปกินฉันว่าอาจจะถ้าโหลแบบนี้ฉันจำได้เขาก็คงขายถั่วทอดถั่วแพร
อ๋อ อ๋อ เออนะ
แล้วก็ข้าวตัง
ใช่ไหมมันก็หอมๆไง
มันจะขายอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์หรือว่าแบบอร่อยๆคงไม่ใช่นะ
ใช่ไหมฮะ เออหมามันก็ดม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 ไป
นั่นน่ะสิแต่ฉันสงสารจังเลยเนี่ยหัวเข้าไปติดอย่างเงี้ย โถไหนขอดูหน่อยสิคุณผู้ชายเมื่อกี้สองคน
สุดท้า ย นี่สองคนช่วยกัน
เรียนขอดูหน้าผู้ใจบุญ
คือเข้าไปตอนแรกต้องเอาผ้าคลุมก่อน
ขอดูหน่อยสิคะใช่จับสิมันจะกัดเอาสินั่นน่ะ
น่ะมันก็ไม่รู้ไงใครมา
มันจะรู้ไหมล่ะว่าใครจะไปช่วยเขาหรือว่าจะไป
อันนั้นน่ะสิ นี่อุ้มกันออกมาที่ถนนแล้วเป็นไง
ผู้ชายคนนั้นหน่วยกู้ภัยเหรอ
นี่ใช่ครับกู้ภัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโทรตามมาบอกช่วยหน่อยผู้ใหญ่ก็ไม่กล้าจับกลัวกัดไง
โอ้ยเดียน อนุโมทนาสาธุขอให้คุณได้บุญได้กุศลนะคะช่วยเหลือน้องหมาเนี่ยเขาคงคิดนะว่าเขาจะต้องตายแล้วเนี่ยผู้ชายคนที่ไปอุ้มมานี่คือคนแรกที่ต้องได้บุญเพราะไปเห็นแล้วเอามาส่วนคนที่สองช่วยเสริมบุญ
สาธุ ครับผม ใช่ ใช่ครับ
แสดงว่าผู้ชายสองคนนี้ต้องทำบุญร่วมกันมาแล้วก็มาเนี่ยมาทำให้กับสุนัขตัวนี้
โอ้ ต่อบุญกันเนาะ
อนุโมทนา
อนุโมทนาครับ
ขอให้ได้เมีย สวยๆขอให้รวยๆขอให้ถูกหวยทุกงวดติดต่อกัน
เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ
ค่ะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเกากันหน่อยเพราะว่ามันคันไม้คันมือจริงอยากตีจริงๆดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะตอนแรกเปิดเรื่องมาเหมือนดีมากเลยพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
จ้ะ อ้าว
เฝ้าแม่อยู่ปรากฏว่าเดินไปเดินมาไปเจอสาวสวยอาจารย์รู้ไหมเขาทำยังไง
ไปดูแซ
อ่ะไปดูกันเลยครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูคุณผู้ชมดูเขาเดินตามหลังแล้ว ก้มลง นี่
ไปจับก้นเขาเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์อุ้ยแต่ร้ายแรงไม่แพ้กันเอาโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายใต้กระโปรงครับ
เลวจริงๆ
ว้า
บ้ามาก
นั่นน่ะสิ
ทำไมวิตฐานแบบนี้เป็นโรคจิตที่ได้ไปส่องดูก้นเขา
ทำไมทำแบบนั้นปรากฏงานนี้คุณผู้หญิงเขารู้ตัวนะอาจารย์เห็นจังหวะเขาหันมาไหมเนี่ย
อ๋อตายแล้วเธอจะทำอะไรฉันเธอจะทำอะไรฉัน
อ๋อ เหมือนจังเลย
อ๋อเธอจะทำอะไรฉันน่ะเธอมายุ่งอะไรกับบั้นท้ายฉัน
งานนี้คุณผู้หญิงอายุ 38ปี
กดชัตเตอร์หรือเปล่าแชะ
กดชัตเตอร์ไปแล้วเรียบร้อยทำไมรู้ไหมผู้หญิงเขาแย่งโทรศัพท์คืนมาฟึบเอามาดูหน่อยสิทำอะไรเมื่อสักครู่อ้าวถ่ายรูปฉันไปนี่นา เห็นหมดเลยใต้กระโปรงอ่ะปรากฏรู้ไหมผู้ชายคนนี้ทำยังไงแย่งมือถือกลับแล้วลบภาพทิ้งตรงนั้นเลย
อ้าว
เอาคราวนี้ทำไงหลักฐานไม่มีอ่ะ
นั่นน่ะสิฉันเปล่าผมเปล่าผมเปล่าครับผมเปล่าครับ
เขาก็เลยไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อยืนยันว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมอย่างไรแล้วงานนี้ผู้เสียหายเขาบอกเขามีพยานนะเขามีพยานมีน้องห้องยาเห็นด้วย
โอ
ฟังเสียงสัม้ภาษณ์หน่อยไหมอาจารย์
ย ค่ะสัมภาษณ์ค่ะ
เชิญครับ
เหมือนรู้สึกแบบเอ้ามีใครมาเดินข้างหลังอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หันไปแล้วก็พอดีเจอเขาอ่ะก้มแล้วก็เอาโทรศัพท์สอดใต้กระโปรง ก็เลยเรียกน้องพอดีมีน้องห้องยาเดินมาก็เลยเรียกให้น้องอ่ะเรียกรปภ.แล้วหนูก็เลยจับเขาไว้ ก็อยากให้แบบให้ตัวเขาอะค่ะ มีประวัติขึ้นว่าเขาเคยก่อคดีนี้ไม่อยากให้เขาไปทำกับคนอื่นก็เลยอยากมาแจ้งความเพื่อที่จะให้เป็นประวัติ
อืมให้
ติดตัวเขาว่าเขาเคยทำอย่างนี้ค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้คงจะไม่เก่งเธอดูสิเนี่ยสอดโทรศัพท์ลึกไปจนกระทั่งไปโดนบั้นท้ายเขา
ทำไมฮะ <laughs> มันน่าจะไปโดนเขาถึงรู้ตัว
ผู้หญิงเขาเลยรู้ตัว
นั่นไงอ้าว
อีนี่สอดไม่เนียนสอดแล้วคงจะมัวแต่หันหลังระแวงมาก
เอ๊ะ เอาเดี๋ยว
เลยทิ่มโดนก้นเขาเลยหันมาเลยเห็นป่ะ
อ้าว อาจารย์พูดอย่างนี้หมายความว่าไงหมายความว่าเขาหลังสอดให้เนียนกว่านี้เหรอ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้พูดแบบนี้แต่เดียนคุณผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากให้แบบมีคดีติดตัว
ใช่คือ
เดียนก็ว่า
ทำไมฮะ
ส่งผู้ชายคนนี้ไปพบจิตแพทย์ดีกว่า
อาจารย์คิดว่าเขาไม่สบายเหรอ
เรียนว่าเขาเป็นโรคจิตอะค่ะคือชอบส่องชอบอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่คนปกติ
มันตื่นเต้น
วิสัยคนธรรมดาเขาไม่ทำในที่ประเจิดประเจ้ออย่างนี้และอย่างหนึ่งขนาดแม่ป่วยนะคะ
ครับ
นอนอยู่ข้างบนตัวเองยังลงมาจิตวิตฐานแบบนี้เรียนว่ามาทำแบบนี้ติดคุกทำไมไม่ไปถ่ายของแม่มันที่อยู่บนเตียงล่ะ
ใช่ นั่นน่ะสิ คุณแม่เขาไม่สบายอยู่
อ้าวทำไมล่ะ
คุณแม่ไม่สบายแล้วแม่ไม่รู้เรื่องไง
คิด สิไปถ่ายของคนอื่นเขาของคนอื่นเขาก็เหมือนของแม่ตัวเองแหละ
ตายแล้วอาจารย์ใจเย็นๆ
อ้าว
โอ้คุณแม่สะดุ้งแล้ว
เรียนไม่ได้ปากคอล้อร้ายคุณผู้ชมเจ้าขา แต่จะทำอะไรอะคิดบ้างไหม
โอ
แม่มีเปล่าน้องมีไหม
้ โอ
พี่สาวน้องสาวมีไหมแล้วคนอื่นทำแบบนี้บ้างล่ะ
้ แต่มุมนี้ก็จริงนะคุณผู้ชมเพราะว่างานนี้คุณแม่เสียใจมากเลยนะเพราะสุดท้ายฝั่งผู้เสียหายเขาก็บอกว่าต้องแจ้งความต้องบันทึกประวัติเอาไว้
ใช่
แล้วงานนี้ตำรวจไปรวบถึงโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละค่ะยังไงก็ต้องติดคุกแล้วแม่ตัวเองก็ยังป่วยอยู่แล้วตัวเองก็เป็นแบบนี้ขอโทษนะคะแล้วเนี่ยข่าวออกไปทุกคนก็เห็นก็โพสต์แบบนี้จะเอาหน้าไปเก็บที่ไหนอับอายขายหน้าเขาว่า
ใช่ ไปหายหน้ากันไปหมด
ไปหาหมอค่ะเดียนว่ายังไงก็ป่วยเพราะว่าอีแค่แอบดูแค่นี้มันจะเสียวซ่านสักแค่ไหนไปหาหมอ
นิดเดียว ไม่สบาย
กินยาระงับประสาทเรียกว่าป่วยค่ะ
โอ้ เป็นห่วงเนาะไปหาหมอแล้วกันนะฮะไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำอย่างไรถามอาจารย์อาจารย์ชอบขับรถเองคนขับรถก็มีไม่ค่อยจะใช้
ใช่ เดียนชอบขับรถค่ะเพราะเดียน
ขับรถเองไปต่างจังหวัดแล้วถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ๆก็ได้ของแถมแบบนี้ลอยมาจะทำยังไงกันดี
อะไรอ่ะ
ดูคลิปกันครับ ขับรถเพลินๆไปต่างจังหวัดเส้นทางสวยงามปรากฏว่าเน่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 
แผ่นอะไรอ่ะ
เน่อัมเบลเลอร์เลยอ่ะดูทันไหมดูทันไหมอ่ะให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ดูอีกรอบหนึ่ง
อะไรลอยมา
ดูนี่ฮะ อันบัลเริ่มเลย ปั๊ม
เธออย่าบอกใช้เป็นที่นอน
ถูกต้องเลย
โอ้โห
ถูกต้องเลย
แล้วอีรถคันหน้าที่ขนที่นอนเนี่ยมันไม่ผูกเชือกมันไม่มัดมันไม่อะไรก็ปล่อยที่ปลิวว่อนอย่างเงี้ย
อยากรู้ใช่ไหมไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนถามว่าเกิดขึ้นที่ไหนเขาไม้แก้วนะครับบางละมุงชลบุรี ปรากฏว่าไอ้วัตถุใหญ่ๆอันเนี้ยมันคือที่นอนจริงๆ เขาประเมินกันว่าไม่ต่ำกว่า5ฟุต6ฟุตมันลอยตามลมมาทีนี้ตามหาสิมันมาได้ยังไงอ๋อเห็นแล้วเห็นจับกล้องกระบะคันหน้าตามหากระบะคันหน้าพี่บรรทุกพี่ไม่มัดหรอเจ้าตัวบอกว่าผมมัดแล้วครับแต่ผมมัดด้วยเส้นฟางเส้นเล็กๆโอ้โหอาจารย์
น่าจะเอาอีที่นอนเนี่ยนะยัดปากอีคนขับนี่แหละมันจะได้รู้ซะบ้างเนี่ยขอโทษนะคะทำแบบนี้ถ้าเกิดมันลอยมาปิดกระจกแล้วคนนี้ตกใจขับหักไปหักมาตายทั้งคันรถทำยังไง
ครับ นั่นสิ อุบัติเหตุและนี่ให้ดูภาพอีกจังหวะหนึ่ง
แล้วขับกันเร็วอย่างเงี้ย
ใช่เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องคือมันมีรถบรรทุกอีกคันหนึ่งสวนไปอาจารย์แล้วลมมันตีพอลมมันตีปุ๊บมันหอบอันนี้คันเมื่อกี้
ค่ะ
มันตีขึ้นมา
แล้วนี่นะลอยมานะคันข้างหลังต้องทับแล้วก็หลบอีกซ้ายข้างหน้าก็อันตรายข้างหลังก็ลงข้างทางเนี่ยสร้างความเดือดร้อนเนี่ยอีกคันที่ขนมาเนี่ยมันจะต้องผิดกฎหมายจะต้องถูกตำรวจจราจรเรียกไปนะคะ
โอ้โห ระเนระนาด ใช่ไหม ใช่ไหมหน้าหยุมหัวเหลือเกินงานนี้ได้เป็นมอไซค์ตามท้ายมาโอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะ
ไม่สมควรค่ะยังไงก็ตามคุณจะขนอะไรก็ตามคุณต้องดูแลนะคะว่าสิ่งที่คุณขนเขามีกฎหมายนะเธอ
ใช่ค่ะ
ห้ามเกินออกมากี่ฟุตกี่นิ้วถ้ามีอะไรแหลมๆจะต้องมีเชือกไปผูกแล้วก็มีผ้าแดงไปแกว่งแกว่งแกว่งไม่เห็นเหรอ
กำหนดหมดเลย คอยเตือน
ฉันเห็นบางเจ้านะคะเอาผ้าคีริ้วไปแขวนแล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้วอยู่ตรงปลาย
ไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุ ต้องสีแดงใช่ไหม
ไม่รู้สีอะไรเขาก็ทำกันสารพัดแหละ
มันต้องสีแดงนะคุณผู้ชมนะฮะ
อย่าขนอะไรเยอะนะคะในระหว่างการเดินทางมันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ร่วมเดินทางและผู้ที่ใช้ถนนหนทางร่วมกัน
ใช่ครับ
ไม่ควรค่ะ
คนเลยเข้าไปแซวเมื่อกี้บอกมิติใหม่แห่งการนอน
อ๋อนอนลงดีนะคะมันไม่ลงมานอนอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็หนังสือพิมพ์ปิดอ่านข่าวไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ หลับยาวเลยคราวนี้
ยาวเลยค่ะ
ไปดูมิติใหม่แห่งการขับรถกันบ้างไหมอาจารย์ครับเมื่อสักครู่มิติใหม่แห่งการนอนรอบนี้มิติใหม่แห่งการขับรถไม่รู้อาจารย์เคยไหมขับรถไปแบบเปลือยท่อนล่าง
ค่ะ จะบ้า น้องตา
เอาไม่ปฏิเสธนะ
ไม่
<laughs> ไม่คืออะไรอันนั้น
<laughs> ทำไมเหรอเขาแก้ผ้าขับรถเหรอ
ถูกเขาแก้ผ้าจริงคุณผู้ชมฮะ
โอ๊ยไม่อยากดูค่ะเร็วๆเร็วๆแก้ผ้าแก้ผ้าค่ะ
เอาไปดูเหตุการณ์นี้กันเอาไป เอามา งานนี้ตำรวจงงกู้ภัยงงรถนะเกิดอุบัติเหตุแต่พอจะเข้าไปช่วยปุ๊บเฮ้ยข้างล่างไม่ใส่อะไรเลย ไม่ใส่อะไรเลยจริงๆผู้ชายสิครับนี่ฮะ
ผู้ชายเหรอ เขาไปคนเดียวเหรอ
คนเดียวที่เห็นนะคนเดียวอาจารย์คิดว่าไง
หรือว่าเขาสองคนเสร็จแล้วก็เขาคงแบบมีเพศสัมพันธ์กันในรถ
นั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วพออุบัติเหตุเสร็จอีกคนหนึ่งหนีไปก่อน
อุ้ยทำไมเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เหมือนเคยมีประสบการณ์มาก่อน
ไม่เดียนเดา มา ก็เดียนคิดอย่างนี้คุณผู้ชมเจ้าค่ะบางทีอ่ะบางคนเขาวิตฐานนะคะเวลาขับรถเขาชอบสำเร็จความใคร่
ครับ ทำไมฮะ ว้าอาจารย์เอามาจากไหน
ก็กลางคืนก็
อ่ะ
ฉันคงเคยมั้งแหม กล้าถามไหมยะ
เอาก็อยากรู้
คุณผู้ชมเจ้าขาบางคนเขาขับรถอะเขาขับออกมาตอนกลางคืน
ครับ
ถนนเปลี่ยวๆเสร็จแล้วเขาก็แบบจินตนาการแล้วเขาก็สำเร็จความใคร่
เป็นไง บรรยากาศมันได้เงี้ยเหรอ
ตอนที่บางวัน อาจจะลืม <laughs> แล้วก็หักพวงมาลัยหรือสองมือไปจับอ้ย่างอื่น
โอ ว้า
เลยปล่อยพวงมาลัยหลุดเลี้ยวโค้งมาหรือเปล่า
โอ้เนี่ยกู้ภัยงงมากตำรวจงงมากเพราะว่าเอาจริงๆถามว่าเขามีกางเกงไหมเขามีนะคุณผู้ชมฮะอาจารย์แต่ว่ามันกองอยู่ที่พื้น
กระเด็นก็ไม่มีเหตุผลอะไรหรอกค่ะ
อ๋อ
ขับรถตกใจรถชนกันเสร็จปุ๊บกางเกงหลุดมันเป็นแบบไม่ได้ ตกใจเกงหล่นเงี้ยมันไม่ใช่มันต้องหล่นไปก่อนแล้วก็ต้องทำอะไรอยู่ก็เพลินๆขับไปอย่างเงี้ยเดียนเดานะคะ
โอ้ โอ้มันแปลกเนาะมันแปลกเนาะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามือนะคะอย่าจับพวงมาลัยมือเดียวค่ะอีกมือหนึ่งจับเกียร์อยู่อย่างเงี้ยแล้วเป็นเกียร์ส่วนตัวเดียนว่าไม่สมควรนะคะ
อ๋อ โอ้ ได้อะงานนี้ก็เลยช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะ
เธอเคยทำหรือเปล่าแบบนี้ เคยนะ
ไม่เคยคำเหมือนอาจารย์ไง
ไม่เอาสิตะ
ครับ
บางทีคุณผู้ชมเจ้าขามองหน้าไม่รู้ใจนะรสนิยมแบบนี้
<laughs> ดูนะ
รสนิยมอ่ะเธอเคยมีอะไรพิสดารแบบนี้หรือเปล่า
ไม่มี ไม่เคยมี
หรอ
ก็ไม่บอก
มุ้ยเพราะนี่เขาไปชอบอยู่ในรถบางคนก็ต้องระเบียงตึกระเบียงคอนโดให้คนเอากล้องส่องบางคนก็ใต้ทางด่วนแบบ
อ่ะใช่ เอานั่น เออ อ๋อ
outdoor อะไรอย่างเงี้ยของเธอไปที่ไหนล่ะ
อ๋อ แหมตะไม่มีเลยแต่สงสัยอยู่รู้เยอะนะเราอ่ะ Location แบบนี้เอ๊ะคน
ก็เดียก็ต้องรู้มากตามวัยละค่ะ
location แบบนี้เหมือนคนดีๆไม่ค่อยคิดกันเนาะ <laughs> อาจารย์เอามาจากไหนก็ไม่รู้ เอามาจากไหน
โอ้ยตายแล้ววันนี้มีแต่ข่าวมันๆนะ
อ๋อมันเป็นซะอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
ตายแก้ผ้าขับรถคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนชอบข่าวนี้ค่ะ
เอ้าต่อเนื่องอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับขโมยขโจรมันขึ้นบ้านไม่พออู้ยุคนี้สมัยนี้ปีนขึ้นกุฏิเจ้าอาวาสเลย
อุ๊ย
น่ากลัวไหม
นรกจริงๆ
นรกจะกินเอาแล้วงานนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับไปดูภาพพฤติกรรมเขากันครับ
ค่ะ
นี่ฮะย่องมากลางค่ำกลางคืนหันซ้ายหันขวาไม่มีใครแม้อุตส่าห์ดึงเสื้อมาปิดหน้า
ทำไมไม่ใส่ไอ้โมงเนาะใส่หมวกซะ
เนอะ แต่ไม่มีตังค์แต่ไม่มีตังค์
ใส่แว่นอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เอาผ้าอะไรมาครอบหัวซะหน่อยหนึ่ง
นี่ เนาะเนี่ยเขาคิดว่าไม่มีใครเห็นอาจารย์
ที่กล้องวงจรปิดที่แบบอยู่บนมุมเลยนะเขาไม่เห็นดูเหรอว่ามันมีกล้องน่ะ
ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋ว นะ งานนี้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับคุณผู้ชมครับกุฏิเจ้าอาวาสในวัดอินทารามตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีกล้องในชัดมากดูช็อตนี้เห็นไหมไม่มีอะไรปิดหน้าเลยนะ
เอาไปแบบหน้าเปลือยหน้าให้เห็นเลย
ไปแล้ว รู้ไหมเอาอะไรไป
เอาอะไรอ่ะ
เงินทั้งนั้นที่พ่อค้าแม่ค้าเขามาขายข้าวขายของกันตลาดเช้าเขาทำบุญกับวัดน่ะ
อ๋อ
เงินทำบุญน่ะ หอบไปหมดเลยอ่ะ เงินช่วยค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
แสดงว่าเขาจะต้องเป็นเด็กวัดไหมหรือเป็นคนที่รู้ว่าท่านเจ้าอาวาสเก็บเงินไว้ตรงไหน
น่าสงสัยปรากฏว่างานนี้ได้ภาพจากกล้องจรปิดมาเขาก็เอามาดูกันนะเจ้าอาวาสเอ่ยพระลูกวัดเอ่ยอ้าวมันคนแถวนี้นี่นะ
อ๋อ
มันถึงกล้าเข้ามาถึงนี่แล้วนี่อาจารย์เห็นไหม
อ๋อไอ้นี่นี่เอง
ไม่รอดนะครับงานนี้พระคุณเจ้าบอกเลยว่า4รอบแล้วที่โดนแบบนี้เพราะฉะนั้นรอบนี้เจ้าอาวาสเอ่ยพระลูกวัดเอ่ยไม่ยอมแล้วอาจารย์รู้ไหมท่านทำไงกัน
ทำไง
ท่านเฝ้าทั้งคืน
อ๋อนั่งดูกล้องวงจรปิด
ท่านซุ่มกันอยู่รอมันเปิดเผยตัวเพราะมันมาบ่อยไงอาจารย์นึกออกไหมฮะปรากฏรอบนี้มาจริงๆด้วยตอนแรกกว่าจะรวบตัวได้รู้ไหมนู่นวิ่งเพ่นแนบไปหลบอยู่ในห้องน้ำ ไม่ยอมออกมา
แล้วทำไงอ่ะ
พระลูกวัดต้องช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงอาจารย์
ตายทำไมไม่พังประตูแล้วก็ลากมากระทืบซะล่ะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับอาจารย์ครับ
จริงนะถ้าหากว่าท่านพระท่านลงทุนกระทืบอีพวกนี้
ไม่ได้สิ
ท่านก็จะบาปนะโอ้ยตายแล้วอีนี่ยังบุญนะถ้าเป็นคนอื่นนะป่านนี้ปากเปิกแหกไปแล้วล่ะเนี่ย
ใช่ไหม บุญของโจรมัน
ทำแบบนี้โดนลุมประชาทัณฑ์แล้วล่ะค่ะทำที่ไหนไม่ทำไปทำในวัดไม่กลัวนรกเลยจริงๆอ๋อ
ดี โอ้ยดีว่าเป็นพระนะครับมีเสียงสัมภาษณ์พระคุณเจ้าครับเชิญครับ
เอาที่กล้องวงจรปิดจับได้อยู่ประมาณ4 ครั้งมีเงินหายประมาณหลายพันบาทอยู่พฤติกรรมจะหนีครับวิ่งเข้าไปอยู่ในห้องน้ำให้นี่พาเข้าเขาเห็นพอดีก็เลยจับได้ครับ
เห็นไหมเป็นไงล่ะ
โอ้ก็ยังดีที่ท่านว่าให้ไปตั้งหลายพัน
ให้ไปตั้งหลายพัน
นั่นล่ะสิก็เข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
<laughs> คน ใช่คนบ้านไหนอะเราอะคนบ้านไหน
อ๋อถ้าเป็นฉันเราก็จับกระทืบตายคากันแล้ว
เฮ้ยพระรามสามนี่เนอร์ขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อเนอ ประธานโทษลูกช้างไม่ได้เรียนแบบท่านนะคะเจ้าขาไม่ได้ล้อเลียนค่ะ
<laughs>
ขออภัยนะคะ
คนเมืองกาญน่ารักนครปฐมก็เหนือแบบนี้แหละคุณตาคุณยายแต่ก็อยู่นครปฐม
ค่ะ ใช่แต่แบบถ้าเป็นคนอื่นจริงๆโดนไปแล้วนะเนี่ยไม่น่ารอดเลย
<laughs> ใช่ไหม
นี่ยังมีบุญนะนี่ยังมีบุญนะไปทำในวัดเนี่ย
ใช่ สภ.
ค่ะ
หนองขาวเอาตัวไปดำเนินคดีแล้วนะครับยังต่อเนื่องที่เรื่องโจรเดี๋ยวนี้ขโมยทุกอย่างคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ภาคนี้มีแต่ข่าวขโมยขโจรเยอะนะแสดงว่าผู้คนแบบ
เศรษฐกิจไม่ดี
ไม่เคย อย่าไปโทษเศรษฐกิจก็จะเศรษฐกิจเป็นยังไงคุณก็ต้องขยันแล้วคุณก็ต้องละอายไหมครับ <coughs> ว่ามันไม่ใช่ของของตัวเองมันไม่ควรเอา
โอ้แต่คนไม่ดีมันมีเยอะสิอาจารย์ดูข่าวนี้เป็นตัวอย่างต้องเกากันให้ถูกที่คันและเอ๊ะจะแก้กันได้ยังไง
ค่ะ
หมวกกันน็อกมันก็หายดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันครับนี่ฮะขี่กันมา2คนอาจารย์มา2คนแม้เริ่มช่างเตรียมตัวนะไอตอนเข้ามาไม่มีหมวกกันน็อกเข้ามาเห็นไหม
จอด จอด
ขี่กันมาซ้อนกันมา
นี่มันต้องลงมามันขโมยเหรอ
ใช่เตรียมการมาอย่างดีเข้าไปที่ตลาดฉินตำบลคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอุ้ยตลาดมอไซค์เยอะไงคนมาจ่ายตลาดนึกออกไหมนี่เล็งและเล็งและอาจารย์ดูพฤติกรรมนะเล็งและเล็งซ้ายเล็งขวาไม่มี ไปเลยไปแล้ว ซิงแนบไปเลย
ก็ ถ้าเขาไปต่อแล้วเขาไม่มีหมวกกันน็อกตำรวจก็จะจับเขาเขาก็ต้องเอาอันนี้ยืมไปก่อน
อ้าว เอ้ยทำไมมันง่ายอย่างนั้นล่ะ
ก็คนขับอ่ะคนขับคนแรกอาจจะมีหมวกแต่หมวกอยู่ข้างหน้าตรงนี้แต่อีกคนซ้อนนะเพิ่งไปรับเพื่อนเพื่อนลืมมาหมวกมา
ตายแล้ว
มึงไปขอยืมเขาก่อนนะอันไหนพอดีกับหัวกระบาลมึงก็เอาอันนั้นแหละ
ตายแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์หมุนตัวในทุ่งลาเวนเดอร์นะฮะโอ้โห
อ๋อ ดูดีใช่ไหมคะ
อาจารย์คิดแบบนั้นใช่ไหม
เร็วจริงๆนะคะช่วยได้มาขโมยเนี่ยหมวกกันน็อกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะมันช่วยป้องกันอันตรายได้
โอ้ยนี่ ใช่ครับ
แต่คุณก็ไม่ควรและอย่างนี้นะคนที่เขาเป็นเจ้าของรถแล้วเขาถอดหมวกไว้อะเขากลับมาเขาไม่มีแล้วเขาจะไปไหนยังไงอะ
เขาบอกเขาถอดเป็นประจำไม่เคยหายรอบนี้มันหายแล้วเจ็บใจเพราะอะไรรู้ไหมหมวกแพงด้วย
หมวกยี่ห้อดีอีนี่ต้องรู้แน่เลย
ใบเนี้ย 1,700 แล้วคิดว่าคนร้ายน่าจะเล็งอยู่เลยมีเสียงสัมภาษณ์ผู้เสียหายด้วยไปฟังกันครับ
ไปฟังเส <coughs>
วางไว้ประจำครับผมออกไปซื้อของครับตอนประมาณ11 โมงครับว่าหมวกน็อกไม่อยู่แล้วครับ
นี่ฮะ
ฉันว่าต่อไปนี้นะลงจากมอไซค์ก็ต้องเอาหมวกกันน็อกเนี่ยคล้องแล้วก็เดินไปก็หิ้วหมวกไปด้วย
เอาไปด้วย อุยแต่มันหนักอะอาจารย์
ก็ทำไงได้ล่ะให้เขาขโมยอ่ะ
ต้องเอาไปใช่ไหม โอ้ปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหม
โอ้ทำไมอ่ะแย่จังเลยเดี๋ยวนี้ไม่หมวกกันน็อกก็ยังขโมย
โอ้ ใช่เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับเอาใจช่วยอีกสักนิดหนึ่งนะน้องหมาอีกแล้วน้องหมาอีกแล้วอาจารย์จำข่าวแรกได้ไหมหมาติดขวดโหล
ค่ะ หมาติดขวดโหล
ข่าวต่อไปนี้หมาหัวเข้าไปติดกันชนรถครับ
ฮะ
ดูหน่อยฮะดูหน่อยดูหน่อยฟังอย่างนี้แล้วเอ้ยรถชนหมาหรือเปล่า เฮ้ยมันเข้าไปได้ยังไงน่ะ นี่ฮะ
มุดเข้าไปในรูซึ่งมันเป็นไฟอะไรหรือเปล่า
มันเป็นช่องไฟตัดหมอก
อ่ะแล้วไฟไปไหนอ่ะ
อันนั้นน่ะสิสงสัยจะเป็นโพรงเฉยๆและไอ้เจ้ากรรมตัวนี้
โอ้ยแล้วตอนดึงอะเจ็บเบาๆเฮ้ยหูขาดเอ้
เยอะออกมาเยอะออกมา
ยเอายกหลุดแล้ว
ดึงหนังคอออกมาไอ้นี่ก็เพ่นแนบเลย อุ้
น่าสงสารตายแล้ว
ย ความซนฮะ ความซนความซนไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเอาหัวมุดเข้าไปในช่องไฟตัดหมอก
ฉันสงสารเขาจังเลยอ่ะ
อ๋อเนี่ยออกมางงเลยดึงออกมาจ้าเอ๋ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน
ตายแล้วสงสารเขาอ่ะเขาคงคิดนะติดอยู่อย่างนี้นะแล้วเพื่อนที่มาด้วย2ตัว3ตัวเขาก็คงจะคิดนะ <laughs> เอามึงทำไงดีอะกูช่วยไม่ได้แล้วล่ะเขาก็ไปกันนะ
ไปหมดแล้วเหลือมันอยู่ตัวเดียว
โอ้ยตอนท่าดึงเดี้ยนสงสารจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม อุ้ยนี่พยายามแล้วนะเพราะอาจารย์เห็นภาพเมื่อสักครู่ไหมเจ้าของรถเอาไขควงอ่ะขันกันชนออกให้เลยนะ
พยายามจะเอากันชนออกเอาออกไม่ได้
อ๋อนี่เห็นไหมเจ้าของรถก็น่ารักมากเลย สุดท้ายเยอะกันออกมาได้
น่าราคาเห็นไหมคะคนไทยยังไงก็ใจบุญนะ
ปลอดภัยปลอดภัย โอ้
แต่เราก็ไม่สามารถจะตีหมาได้หรือว่าแบบจะทุบให้ตายแล้วก็กระดึงขาดออกมา <laughs> ไม่ได้เพราะว่าสุนัขก็มีกฎหมายคุ้มครอง
ใช่ครับ
เราจะทำร้ายร่างกายสุนัขไม่ได้นะคะ
ใช่เขาก็หนึ่งชีวิตเนาะ
หนึ่งชีวิตเหมือนกันคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
ครับใช่ครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับอันนี้อยากให้ดูมากเลยสงสัยจะเป็นคู่แข่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ซะแล้ว
นะ ทำไมคะ
เขาเป็นเจ้าของลูกคอ19ชั้นแล้วขายของเก่งมากนะอาจารย์
เหรอ
อาจารย์ต้องสู้กับเขาแล้วแหละงานนี้
ขายอะไรขายอะไรฉันสู้ฉันสู้
ไป ดูตัวตึงนครปฐมกันครับขายอะไรไปดูครับ
ค่ะ
หอยแกะกับหอยไม่แกะค่ะหอยใหญ่หอยเล็กมีหมดทุกหอยเลยนะคะ หอยเล็กหอยใหญ่มีนะจ๊ะวันนี้มี3หอยเลยนะจ๊ะไข่ก็มีจ้าไข่สดๆก็มีไข่เป็ดก็มีนะจ๊ะอร่อยจ้ะกินอันนี้อร่อยจนพรุ่งนี้จะกินผัวอร่อยถึงเมียกินเมียอร่อยถึงผัวเลยอ่ะ
กินผัวอร่อยถึงเมียกินเมียอร่อยถึงผัวตกลงมันคือหอยอะไรคะ
หอยใหญ่ๆจ้า
ไข่ก็มีไข่ก็มี่
ใช หอยใหญ่หอยเล็กหอยใหญ่หอยขาวหอยดำมีหมดถึงบอกว่านี่แหละคู่แข่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ลูกคอ19ชั้นผ่านไปแล้วอาจารย์อย่าไปยอมอาจารย์มีไหมลูกคออย่างเขามีไหมอาจารย์ลองขายหอยให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ให้ฉันขายหอยเนี่ยนะ
บอกเลยว่าไม่ถนัดใช่ไหม
คุณผู้ชมเจ้าค่ะเดี๋ยวจะลองขายหอยครั้งแรกนะคะ หอยเจ้าค่ะหอยแม่เอ้ยหอยน้องยิ่งค่ะหอยใหญ่นะคะมาเริ่มมาล่าเลยค่ะ
หอยน้องยิ่งเหรอ
หอยน้องยิ่งจะขายหอยก็ต้องชื่อร้านน้องยิ่งสิน้องยิ่ง้หอยใหญ่ค่ะ
โลเท่าไหร่ โอ เอาแล้วเอาแล้วเจดาจะอยู่ยังไงเจดาตลาดนัดบางหลวงจังหวัดนครปฐมครับนี่คลิปนี้เอามาให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าอะไรกำลังเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตนะ
เดียนต้องท้าประชันขายหอยกับเจกันแล้วค่ะ
ตาปล่อยผ่านไม่ได้จริงคลิปนี้ต้องเอามาให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ดูเพราะอาจารย์รู้ไหมนี่คู่แข่งอาจารย์ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะเดียนต้องสู้ค่ะ
ต้องสู้อ่ะเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันใครอยู่แถวนครปฐมแวะเวียนไปอุดหนุนเจดาได้
เก่งมากค่ะน่ารักค่ะ
เจ ดาแอบขิงนิดนึงบอกว่าตั้งแต่ขยื่นลูกคอ19ชั้นขายดิบขายดีนะ
เอาเหรอ ก็ผัวกินอร่อยถึงเมียเมียกินอร่อยถึงผัวก็ไม่รู้ว่าหอยไหนกันแน่นี่สิคะ
ซื้อตัวเดียว อร่อยกันทั้งบ้าน
ใช่ค่ะหอยน้องยิ่งแม่เอ้ย
หางยาวจะหอยอะไรก็ไม่รู้นะ
หอยใหญ่ๆค่ะ
<laughs> ตัวขนาดนี้หอยจะขนาดไหนนะฮะหมายถึงหอยที่ขายอ่ะต้องคัดมาใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ตายแล้วลูกเดียนไม่เบาค่ะ
ต้องคัดมาแหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขายของดีอยู่แล้ว
ฉันขายหอยเธอจะขายอะไร
<laughs> คิดดีไม่ได้เลยอาจารย์
ขายบ้างสิ
ขายอะไรอ่ะ
ขายสิ
ขายอะไร โอ้ย
ขายไส้กรอกอีสาน
เป็นตุ้มๆอันเล็กๆใช่ไหม
เอานั่นสิคะ
เอาว่ากันไปนะครับพักก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาขำกันต่อในเก้าข่าวเอามันคร
หัอยแม่เอ้ย
บ
เก้าข่าวเอามัน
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 นี่ครับเก้าข่าวเอามันเก้าข่าวกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้ฮะบอกเลยว่างงกันทั้งถนนกับคลิปนี้
ค่ะ ทำไม
ขับรถอยู่ดีๆเราเคยเห็นรถยนต์ไร้คนขับถูกต้องไหมฮะแต่งานนี้รถก็ไม่มามาแต่ล้อครับอาจารย์ไปดูคลิปนี้กันไม่ให้งงทั้งถนนได้ยังไงอยู่ๆมันวิ่งมาอย่างนี้เลยนะอาจารย์ดูนะดูนะ
ก็มีแต่รถไม่เห็นมีอะไรเลย
ข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยมาแล้ว
ข้างหน้าอาจารย์ ล้อบัลล่มเลยมันมายังไงน่ะ
ทำไมมันมีแต่ล้อแล้ววิ่งได้ล่ะเธอ
เนี่ยแล้วก็วิ่งไปด้วยกันหมดเลยนะฮะเนี่ย กี่คันต่อกี่คันต่อกี่คันทุกคนเห็นก็งง
เรารถมันไปไหน
นั่นน่ะสิชาวบ้านไม่เห็นก็งงไปหมด
ล้อรีโมทเหรอใครกดรีโมทล้อเล่นเหรอ
แล้ว <laughs> บังคับเอางี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อะไรอะมาได้ไงอะ
อ๋อ ชาวบ้านแตกตื่นกันไปหมดทั้งถนนหักหลบกันเป็นพันละวันเรื่องของเรื่องคือเขาบอกว่าดูจากไซส์มาแล้วน่าจะเป็นรถบรรทุกประเภท22 ล้ออาจารย์นึกออกมา
แล้วเจ้าของแล้วตัวรถไปไหนถึงได้ปล่อยล้อไว้อะ
หาไม่เจอ
มันหลุดเหรอ
น่าจะหลุดแล้วตัวรถไปถึงไหนแล้วไม่รู้ป่านนี้ถึงที่หมายแล้วหรือยัง
อุ้ย จริงเหรอเวลารถพ่วงรถใหญ่ๆล้อมันหลุดมาสองล้อนี่รถยังไม่รู้เรื่องเหรอ
จริง อุ้ยไปต่อชิวไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งสิ้น
ตายแล้วถ้าเกิดอีนี่มันวิ่งเข้ามาในร้านอาหารแล้วไปชนคนตายหรือวิ่งเข้าไปชนกระจกเขาแล้วทำไง
โอ้โห งานใหญ่แล้วสิคราวนี้
โอ้ยถ้าเดียนเป็นคนสูงวัยอีนี่วิ่งมาชนนะคะรับรองได้เลยค่ะเดียนขึ้นเมนแน่นอน
<laughs> ขึ้นมาอะไรบนนี้
ขึ้นเมนแน่นอนเลยค่ะไม่ได้หรอกค่ะอย่างนี้อันตรายมากนะ
งานนี้ชาวบ้านบอกว่าน่ากลัวจริงๆเพราะฉะนั้นรถใหญ่นะครับพี่ๆรถบรรทุกนะเช็คสภาพหน่อยใช่ไหม
และนี่ขอโทษรู้หรือยังว่าเป็นของใคร
ยังไม่รู้เลย
ตายแล้วพิสูจน์
<laughs> ไม่มีใครกลับมาเอาด้วย
ต้องเรียกสันติบาลพิสูจน์ DNA แล้วค่ะ
<laughs> ทิ้งไปเลยทั้งล้อเขาไม่น่าจะมี20กว่าล้อไงอาจารย์เขาเลยไปต่อเลย
อ๋อสองล้อก็ไม่เสียดายนะ
โอ้ ไม่เสียดายเลยพี่บรรทุกต่อได้พี่ไปต่อได้ ตรวจเช็คสภาพรถให้ดีๆ
นั่นแหละสิคะอย่าว่าแต่รถใหญ่หรือรถเล็กก็ต้องตรวจนะคะขับไปเดียนเคยเห็นสำล้อแถวบ้านเดียนน่ะ
เป็นไงฮะ
ขึ้นไปนั่งเสร็จนะคะล้อข้างหนึ่งมันหลุดไปเลยแล้วสำล้อเอียงค่ะแล้วคนที่นั่งอยู่ในนั้นก็กลิ้งกันออกมาแล้วก็เตรียมทำท่าบอกว่าไปไป
ไปไหน
คนขับมันไล่มันบอกว่าเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้รถมันล้อหักมันไล่ผู้โดยสารค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
มีค่ะ
โอ้ตายหัวจะปวดนะฮะพักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาเกาข่าวกันต่อคร
ค่ะ
ั บ
เกาข่าวเอามัน เกาข่าวเอามัน
มาแล้วครับเกาข่าวเอามันเบรกนี้น่ารักมากเลยอาจารย์ครับอยากให้ดูคลิปนี้จากทางบ้านเป็นลูกชายคนหนึ่งที่โอ้โหรับราชการทหารแต่งตัวหล่อมาเลยนะใส่ชุดข้าราชการเต็มยศเลยไปหาคุณแม่กะว่าจะทำเซอร์ไพรส์คุณแม่ซื้อมือถือมาให้แต่พอลงไปแม่วิ่งหนีเฉยเลย
ค่ะ อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นไปดูกันครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้แม่ครับเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่กันนะครับ ไม่รู้ว่าแม่จะดีใจไหมงั้นเราไปกันเลยครับทุกคนไป
นี่ฮะโอ้โหกะซึ้งเต็มที่นะอาจารย์นะกลับมาเยี่ยมแม่ไม่ได้เจอแม่นานแต่งเต็มยศมาเลยเอามือถือไปให้แม่แม่นั่งอยู่หน้าบ้านอาจารย์ดูนะอาจารย์ดูนะปรากฏว่า วิ่งหมดเลย
เอาทำไมวิ่งล่ะ
วิ่งหมดเลยเห็นเสื้อเหลืองไหม
เอาคนนี้นอนทำอะไรอ่ะ
แกล้งตายอยู่
อ้าว
<laughs> นู่นแม่วิ่งไปหลังบ้านแล้วถามแม่แม่มานี่แม่วิ่งหนีผมทำไมและอะไรอยู่ในมือแม่เนี่ย
เอาตายแม่กำลังลำไพ่
<laughs> ของกลางเต็มมือเลยปะโถ
โอ้ยนี่กูกำลังจะปักพอดีเลยมึง
วงแตกซะก่อนไพ่เต็มมือแม่เลย
มึงรู้ไหมกูเนี่ยตองเอแล้วนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยหัวใจแม่จะวาย
ตายตายตาย
เรื่องของเรื่องคือแม่คิดว่าลูกเป็นตำรวจมาหา
โอ้ตายแล้วเขาคงจะกำลังเล่นแบบสนุกสนานในบ้าน
โอ้โห กำลังเข้าที่เข้าทางเลยนะ
ไม่เพราะอะไรรู้ไหมคะ
มือกำลังขึ้น
การเล่นไพ่ถ้าเล่นหลายๆคนเนี่ยเดียนว่าผิดกฎหมายนะคะแต่ถ้านั่งสันทนาการฝึกการนับเลข
ฝึกสมอง
อะไรเงี้ยแค่สองคนตายายพี่น้องเดียนว่าไม่ใช่การพนันเนาะ
อ๋อเป็นการละเล่นใช่ไหม
เดียนไม่ได้คิดนะคะว่านี่คือการพนันแล้วไม่ได้คิดว่านี่เป็นบ่อนสำหรับตัวเดียนเองนะ
ครับ ครับผม
เดียนคิดแบบนี้ค่ะโอ้ยเป็นความน่ารักอย่าคิดอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อุตริแบบนี้อีกเลยนะคะดีแม่ไม่โดดลงคลองก็จมน้ำตายไปละ
<laughs> อ่ะคุยกับแม่เคลียร์กับแม่เสร็จแล้วหันมาปฐมพยาบาลพี่เสื้อเหลืองด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเสียดายจังเลยหมดเวลาไวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีภาพทิ้งท้ายนะอาจารย์วันนี้ปฐมพยาบาลหมานะ
ค่ะ ค่ะ เอาเหรอผู้ตายเป่าปากเหรอไอ้
หมากำลังจะขาดใจ
ผายปอดเหรอคะหรือยังไง
อุ้ยผายปอดอาจจะลำบากไป
เอาเหรอ
ปั๊มหัวใจดีกว่าเดี๋ยวไปดูการปั๊มหัวใจสุนัขว่าจะช่วยเหลือน้องสุนัขตัวนี้ได้ไหมนะครับส่วนเกาข่าวเอามันกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันกับเราสองคนนะครับจันทร์ถึงศุกร์ 9:40 น.ส่วนเสาร์อาทิตย์ 10:10 น.นะครับ
วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะและอย่าลืมนะคะยกโทรศัพท์1781นะคะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครั บ
เกาข่าวเอามัน